ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหนึ่งหนึ่ง สล็อต นะครับผม วันนี้เราจะพามาเล่นเกม Rise of Apollo เกมในดวงใจของหลายๆคนเลยนะ เกมใหม่เพิ่งมา มา เรามาดูกัน ว้าว อลังการมากเปิดฉากมา เกมนี้ความพิเศษของมันคือ มีการซื้อ feature ด้วยนะ อ่ะ feature มันแบบนี้นะ bet ยี่สิบ บาทอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ bet ต่ำสุดของเกมนี้อยู่ที่ หนึ่ง บาท สูงสุดของเกมนี้อยู่ที่ สี่ร้อย บาท วันนี้เราจะมาทำ challenge กันอีกแล้วนะครับผม ห้าร้อย บาท เราจะได้หรือเราจะเสียนะ มา อย่าช้า เรามาลุยกันเลย scatter ของเกมนี้ เห็นไหมเนี่ย สี่ scatter ถึงจะเข้าฟรีหมุนนะครับ เพราะว่ามีหกช่อง ข้อดีอีกอย่างของเกมนี้เลยก็คือเอ่อมีคูณให้ด้วย เห็นไหมไหลไปคูณหนึ่งคูณสองคูณสาม ถ้าเราซื้อ feature อีกก็จะเป็นคูณเริ่มต้นที่คูณสามนะ นี่มีวาย ฮึบ อ้าว โอ้โห ไม่ได้นะ อ่า ไปเรื่อยๆ งบเราห้าร้อยนะครับวันนี้ เฮ้ย มา ฟึบ อืม ถ้าคูณไปเรื่อยๆก็จะได้ขึ้นเรื่อยๆนะ เสียดาย เฮ้ย มา คูณสอง วายมาด้วย ฮึบ ได้ไหม ชุบ สวย เฮ้ย เฮ้ย scatter สองตัว ฟืบ คูณต่อ ไปอีก ขออีก สวย ขออีก ขออีก เอาคูณห้าไปเลย ขออีก เฮ้ย โอ้โห วายตัวใหญ่มาด้วยนะ ไป งบเราห้าร้อยยังอยู่ที่ห้าร้อยอยู่นะ ฟึบ อ่า ขอแตกหนักๆอ่ะ หรือไม่ก็เข้าฟรีสปินนะ พอเลย ว้าว นี่แหละ เกมนี้ผมชอบอย่างนี้แหละ ตรงมีคูณให้นี่แหละ เกมอื่นเนี่ยหายากนะ ที่จะมีครบขนาดนี้ อ้าว สวย อืม ไปต่อนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ อยากเล่นเกมสนุกสนุกแบบนี้นะครับผม ทางเข้าเล่นอยู่ใต้ description นี้เลยนะครับ สามารถกดเข้าสมัครและเข้ามาเล่นได้เลยนะ เล่นสนุกสนุกนะ ไม่มีขั้นต่ำฝากถอนออโต้นะครับผม ใครสนใจก็กดเข้ามาได้เลยครับ อืม อย่างนี้เรามาเพิ่ม bet กันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้คลิปนานเกินไป ได้ก็ได้ เสียก็เสียนะ มา อืม คูณมา วายเข้าอีก โอ้โห ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม scatter เข้าให้หน่อยนะ scatter สี่ตัวนะเกมนี้ งบเราห้าร้อย ตอนนี้เหลืออยู่สี่ร้อยแล้วนะ อ่า ปึ๊บ เปลี่ยนเป็นสิบ เจ มา คูณสอง ขออีก อือหือ ไม่ได้นะ ดอกนี้ เฮ้ย ไม่ได้เว้ย ไปต่อเลยนะ โอ้ สิบเยอะขนาดนี้ ยังไม่ได้เลยนะเมื่อกี้ เสียดาย เสียดาย เราเหลือสองร้อยกันแล้วนะ เฮ้ย จะเสียจริงดิ โอ้โห อือหือ ฮึบ อ่า ลุยกันนะ อ่า บาทหนึ่ง เอาหมดแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย อ่า scatter ไม่เข้าเลยนะ เพื่อความครบในคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะมาซื้อ feature ให้ดูเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ มา ทุกคนจะได้เห็นพร้อมๆกันเวลาซื้อ feature แล้วเป็นไง นี่สี่แล้ว ขออีกหน่อยนะ ขออีกตัวหนึ่ง จะได้หมุนเพิ่มนะ ฮึบ โอ้โห ได้สี่นะครับผม สิบหมุนนะ สอง สิบสอง เห็นไหม ตัวคูณจะเพิ่มจากคูณหนึ่งถึงคูณห้าเป็นคูณสามถึงคูณสิบห้านะ มา พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่า เบ็ดสองบาท ซื้อร้อยห้าสิบนะ ฮึบ เอ้ย อ้าว สวย ต้องเน้นคูณเยอะๆเลย อืม ร้อยห้าสิบ เอาให้คุ้ม เอาให้คุ้ม อ้าว ไปต่อ โอ้โห ได้มาหกสิบบาทนะ แค่เบ็ดแรก ได้อยู่ ได้อยู่ เบ็ดต่อไปเอาหน่อยนะ มา เอาต่อหน่อยนะ อ้าว สวย สิ่งที่ดีเลยภาวนาให้มันคูณเยอะๆ ฮึบ อือหือ ปั๊บ อือหือ อ้าว สิบบาท คูณอีกนะ โอ้โห ไม่คูณแล้วนะครับ มา อ้าว สวย ฮึบ มาเหลือสี่หมุนสุดท้ายนะครับผม คำอวยพรของ Y เปลี่ยนเป็น Y ให้นะ สามตัว ฟึบ โอ้โห ถ้าได้ตอนคูณเยอะๆนี่จะดีมากเลย มาเหลือสามหมุนสุดท้ายครับผม อ่ะเหลือสองรอบ คูณอีกนะ คูณอีกหน่อยนะ สวย คูณอีก คูณอีก ลงมา คูณอีก อ่า ไปต่อเรื่อยๆเลยนะ คูณสิบห้าให้ดูหน่อย สวย คูณสิบห้ามาแล้วนะ ว้าว เปลี่ยนเป็นคูณอีก สวย โอ้โห เราซื้อร้อยห้าสิบนะ เราได้มา ร้อยแปดสิบสามบาทแล้วนะ จังหวะนี้ ถือว่า โอเค อือหือ ร้อยแปดสิบสามบาทนะครับ เราซื้อมาร้อยห้าสิบก็ถือว่า โอเค ไม่เสีย ดีกว่าเสียนะ ก็เนี่ยครับเกม Apollo เกมในดวงใจของใครหลายๆคนเลยนะ ซื้อฟิวเจอร์ได้มีคูณให้ น้อยเกมใน พี จี มากๆที่จะมีแบบครบให้แบบนี้ ใครชอบคลิปแบบไหน อยากให้เล่นเกมอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ส่วนใครอยากเข้าเล่นแบบนี้อย่าลืม ลิงก์ทางเข้าเล่นอยู่ใต้ description นะครับ เข้ามาเล่นสนุกๆด้วยกันได้ ฝากถอน auto ไม่มีขั้นต่ำ ฝากช่อง เก้าหนึ่งหนึ่ง สล็อตไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย